มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เขาไม่ให้เล่นดีกว่า สไนเขาปิดไว้
ข้างล่างตายสาม
บนเขาอะเยอะบนเขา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 
ใช่ใช่บนเขาเยอะบนเขาเยอะมาก
โอ้โหไอ สวีดัสสวัสดีครับกลับมาพบกับผม Idiot Aim ก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรเลยเนาะสำหรับคลิป Battlefield 5 นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำปืนที่น่าเล่นเช่นเคยนะครับ ในวันนี้ขอมากับสาย Assault บ้างเนาะเป็น Assault Class นะครับ ปืนก็คือ Turner SMLE นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่ก็ใช้ปืนนี้เป็นปืนหลักๆ ปืน main เลยนะครับ เพราะว่าปืนนี้เนี่ย damage เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างดี แล้วก็สิ่งที่เป็นข้อดีที่สุดของมัน ผมว่าความแม่นยำของมันคือสูงมากนะครับค่า accuracy คือโอ้แทบจะเต็มหลอดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันจะให้อารมณ์แบบพวกปืนเคาะเนาะกึ่งกึ่ง snipe กึ่งกึ่ง AR นะครับ ก็เป็นแนวปืนเคาะคลิกยิงซิงเกิลเอา ทีนี้เดี๋ยวมาดูของแต่งว่าผมเลือกใช้เป็นอะไรบ้างดีกว่านะครับ อย่างแรกผมคิดว่าใช้เป็น Quick Aim น่าจะ work กว่าเนาะเพราะว่าไอตัว Barrel Bedding เนี้ยคือมันจะทำให้เรายิงแม่นยำขึ้นนะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นไงเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ความแม่นยำของปืนนี้มันสูงอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเลือกเป็น Quick Aim เนาะจะได้เล็งได้ไวขึ้นนะครับคล่องตัวขึ้น อย่างที่2นะครับ ผมคิดว่าจะเลือกฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะเอาจริงมัน work ทั้งสองฝั่งอะที่ผมลองเล่นอะ คือถ้าจะเน้นแบบลูกดกมีลูกยิงเยอะๆสาย hip fire อะไรเงี้ยก็เลือกฝั่งซ้ายนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกแบบ ชักแม็กบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลือกเป็นฝั่งขวาก็ได้นะครับ ก็จะชักแม็กได้เร็วขึ้นเนาะ ทีนี้ครับช่องสุดท้ายผมเลือกใช้เป็น Recoil Buffer นะครับ เพราะว่าไออีกอันนึงมันเป็น Light Stock ใช่ไหมผมคิดว่า Light Stock เนี่ยคือเวลาเราเล็งปืนอ่ะมันจะเคลื่อนที่ได้รวดเร็วขึ้น 60 เปอร์แล้วผมคิดว่าไม่ค่อยจำเป็นเพราะเราไม่ได้เอามันวิ่งบูเท่ากับพวก SMG นะครับเหมือนพวกหมอเนาะเพราะฉะนั้นเลือกเป็น Recoil Buffer มันจะทำให้คุมปืนง่ายขึ้นนะครับ เวลาที่เรายิงพวกตัวที่โผล่แค่หัวจากหน้าต่างหรือจาก cover อะไรพวกนี้มันจะทำได้ง่ายกว่านะครับเอาละครับผมก็ฝอยมาพอสมควรแล้วเนาะเดี๋ยวไปชม gameplay กันเลยดีกว่า enjoy ครับ
ไหว อุ้ยไม่ได้อ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยนึกว่าเกิดแล้ว โทษโทษ
ได้ละ
มา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย mark เหลือง น่าจะเหลือตัวนึงนะมัน
เฮ้ยต่อมา
smoke ชุบเพื่อน เคงั้นตั้งดูฝั่งนู้นเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ให้
เฮ้ยดูซ้ายอยู่ดูซ้ายอยู่
โอ้โหเหี้ยเยอะว่ะ <laughs> พีคลึกไปหน่อยโทษที
ได้ชิวชิวชิวอุ้ยระเบิด
โอ้ snipe เอ้ย shotgun ใกล้ระวังตัง แถวๆนี้เลย ตัว shotgun ตายยังอะ Nice ไอ้เชี่ยลูกกระสุนหมดอะไรวะเนี่ย โอ้ ในลูกกระสุนละอ๋อระเบิด สวยตัง <laughs> เดี๋ยวมาดูขวาไอ้ตัวนี้ก่อน เพื่อนเชียงวะ เออสวย
<laughs> ใส่มุดใส่มุดใส่มุด
เพื่อนแม่ง finish เลยว่ะเมื่อกี้อย่างปั่น โอ้ยระเบิด เฮ้ยแล้วเพื่อนเรามันพุ่งเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอวะเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแตกแล้วตัว LMG มันแตกแล้วแตกหมดละ3ตัว มีระเบิดอะ เหมือนจะเคลียร์นะ
ได้แล้วขอชุบหน่อย
มาเกิด
ได้ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องเกิดใหม่ตายละ
รออยู่ เอาว่ะ สีเขียว sector ว่ะ
มันบั๊กเข้าไปในหิน
ใช่เหรอได้ด้วยเหรอ
เออ
รถถังมันแตกเลยใช่ปะ หรือว่ายังวะ
เฮ้ยนี่ไงมันมีพวกรถถังพวกต่อต้านรถถัง
กูเข้ามาถึงซากปรักหักพังแล้วอะ
อุ้ยซ้ายไม่เห็น
อ้าว แล้วไม่เคลียร์วะโอ้โห ฮัลโหลเลย โอ้โห
ไอ้ไม้อย่าล็อก
เยอะ
โอ้
เฮียมันมีพวก
ไอ้เหี้ยมันอยู่กันทั้งตี้
เขียวยาว
เยอะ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 
เลยเว้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยอย่างปัน แล้วแบบแคมป์อ่ะไม่มีใครสนใจกูเพราะว่าแคมป์
เฮียมันมี หลังเข้า
อุ้ยอุ้ย
อยู่ โอเค
ต้องล้มละ เออต้องเกิดใหม่
เฮ้ยชุบได้เคลียร์แล้ว
สวย
Maybe duck next time.
เพื่อนเรามาเติมแล้วด้วย อยู่บนหัวเนี่ยไอ้เหี้ยตรง แง่งหินนะเต็มเลย
เดี๋ยวเอาตัวไปจุ่มเองอุ้ยอยู่ข้างบนหน้าลังเลย
ใช่บนแง่งหินนั่นแหละที่ไม้บอกอ่ะ ขึ้นอยู่ โอ้โหแม่งเยอะเกินข้างบนน่ะ
ข้างในอ่ะ
โอ้ แป๊บนึงนะไอ้เหี้ยจะแตกว่ะ โอ้สวย นะเขาเอนะ ปึ๊บ โอ้โห จุดแรกแม่งยังบุกไม่ได้เลย
โอ้ย
อุ้ย โอ้เอ้ยซ้ายมาแล้ว
ดีขึ้นอ่ะ
แล้วเล่นมอดมันจะเล่นกับเพื่อนได้เหรอวะ
ไม่รู้ว่ะ
เชี่ยกูเล่นสไนละกูไม่ไหวละ
มาสู้กับมันหน่อย
โอ๊ย ปัก เฮ้ยขอบคุณครับ
เฮ้ยมันเข้าไปข้างในแล้วเหรอทำไมตายเกิดเลย
เพื่อนเรามันชุบกันบ้าจังอะ
มันมีคนบุกมาข้างในอุ้ย
เออไม้อยู่ขอบอยู่เฝ้าขอบให้
อยู่ข้างในบ้านอยู่ข้างในบ้านเออสวย
เอ้ามันไอ้เหี้ยมันเข้าเอกันไปแล้วเหรอวะเนี่ย
ทุบหน่อย ใช่ใช่เพื่อนแตกเพื่อนนอนแตกข้างนอกเต็มไปหมดเลย
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยววิ่งขึ้นไป
เออสวย
อ้าวชนะโอเค
เฮ้ยเพื่อนมัน warp มา เพื่อนมัน warp มา
ใช่เหรอโปรเหรอ
เฮ้ย เออโอ้ ไอ้เชี่ย
อะไรวะเนี่ย
มาดีสู้กันหน่อยดี
มันอยู่ทีมเราอะดิโปรอะถ้าอย่างเงี้ย เฮียก็ว่าตั้งแต่ตามเมื่อกี้พวกแม่งดันไม่เข้าเพราะว่ามีโปรอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ดีมาได้ไง
เจอเทคเคนแล้วอ่ะ
โอ้โอ
เช็ดแค่
เที่ยมันอยู่ตรงนู้นว่ะมันอยู่บนเขา
ทีมเราแม่งคุณภาพจัด
เขา
อุ้ยหลัง
ตายละหลังตายละยิงให้ละ
โอ้โห โอ้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยสองตัว
ตายเหรอปืนยังดุกดิกปืนยังดุกดิกอยู่เลย
มีสองตัว ตายหมด เดี๋ยวไปชุบ
หมด
เฮ้ยไฟร่วงอ่ะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยสวย เฮ้ย ปืนชี้หน้าเฉย
ใจเย็นเลยน้อง
น้ำแม่งโคตรสีฟ้า
นี่
น้ำโคตรน่าโดดอ่ะ
อะไรนะอะไรสีฟ้า
น้ำ น้ำ
น้ำ
ทะเล
อ๋ออยากเล่นน้ำเนี่ย
อยากเล่นน้ำเลยไอ้เหี้ย นี่เดอะซิมหรือเปล่า
เป็นมุมที่ดี แต่ว่าไม้ขึ้นละ
ไอ้เหี้ยตอนไหนเหี้ยนี่ยิงไกลๆไม่ตายสักตัว ห้องสองนัด ไฟเป็ดปะเนี่ย
ข้างใน สวย ข้างหน้ามีตังซ้ายมือขึ้นไปเจอเลย
เดี๋ยวก็สู้ให้รอ
โอ้โหเยอะสาดตังตรงนี้
ตรงไหน
ตรงที่มาร์คเหลืองอุ้ยไอ้เหี้ยหน้ากูก็มี
หน้ามึงอะโคตรเยอะ
โอ้ย
ต้นไม้
โหจะไม่ไหวว่าตังมันเยอะเกินอ่ะแถวเนี้ย สวยสวยสวย
ไปเลยไปเลย
มันชุบมันอยู่แถวนี้เว้ย โอ้ยตัวชุบอยู่แถวนี้
อุ้ยเชี่ย
โอ้ยเหี้ยอะไรพวกเนี้ยคนจีนทั้งนั้นอะ <laughs> ไอตัวนี้แม่งนอนอยู่ไหมเห็นตั้งแต่แรกละนานละไอสัตว์ เอสเป็ด อ๋อไอเชี่ยกูแตกแบบนี้กูแตก เพื่อนขอสโมกหน่อยเพื่อน <laughs> เพื่อนเราแม่ง มีเมดิกป่ะวะเนี่ย ตังอยู่ในห้องเหรอ
ใช่ใช่อยู่ในห้อง
โอเคเดี๋ยวหาทางเข้าไปแป๊บนึงนะ อย่าได้ปะ เกิดแล้วเหรอ
ยังอยู่
โอเคมีคนชุบ ไนซ์ ดันดิเข้าเอดิรออะไรกัน อู้ โอ้โดนเผาไปดิ โอ้โหผมนี่วิ่งเลย ผมนี่วิ่งเลย หมอ <laughs> หมอไปไหน
โอ้ตังไอเซาชุบช้าโอ้ชุบไม่ได้โอ้โหไอเซา
แอสเซามันต้องชุบได้แต่ตีเดียวกันนะ
ไม่ควรชุบเลย แล้วชุบโคตรช้าไอเซาอ่ะ
อืม
เอ้ยเดี๋ยวตังเล่น medic อ่ะตรงนี้ ทุกคนต้องการ medic
เออหวยอะไรอุ๊ยเฮีย <laughs> หลายตัวจังอะ
เยอะจริง
พวกเปรต เฮ้ยสวยว่ะอยู่ดีๆพวกเราก็ set smoke กันสวยตั้งแต่เมื่อกี้อะ เนี่ยแค่มึง set smoke ดีๆก็ได้ไปแล้ว
มี บี ทีม เราเกิดการแบบเขาเรียกอะไรปฏิบัติตามกันเปล่า
โอ้ย โอ้โหเยอะจัด แม่งมันแอบอยู่แง่งหินใกล้ว่ะทางซ้ายเนี่ย
พฤติ
เยอะจัด
อาจจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบก็เป็นได้นะ
เลียนแบบเลียนแบบ อุ้ยเฮียแล้วทำไมมันมีตัวใกล้อยู่ตรงนี้วะ what โอ้โหกูแตกเลยแบบนี้ เฮ้ยตังเคลียร์บนแง่งหินก่อนมีแง่งหินตัวหนึ่งอยู่กับพวกเพื่อนเราเห็นปะ
โอ้โหตังเห็นละ
ไอ้เฮียโดนตัวเดียวกันแน่เลย
ไม่อยู่ บนหินเลย
<laughs> แม่งโคตรเปรตเดี๋ยวมึงโดนกู มันตายยังวะ โอเคเพื่อนเราน่าจะฆ่าไปละใช่ใช่มันชุบไม้ด้วยไอ้เหี้ยนี่
อุ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมาชุบเฉย
ไอ้นั่นน่าจะตายไปแล้วโดนเพื่อนเรา
เออ ดันเข้าไปพ่อหนุ่ม